กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศอยู่กับคุณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันทีไรก็จะมีอาหารมาฝากกันนะครับเป็นอาหารที่รู้จักกันทั่วไปบ้างเป็นอาหารที่ไม่เคยได้ยินชื่อบ้างนะครับแต่หลายตำรับหลายเมนูถึงแม้จะไม่เคยได้ยินชื่อแต่พอได้รู้วิธีการทำแล้วเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะแล้วก็จะมั่นใจได้ด้วยว่าน่าจะอร่อยน่าจะลองทำนะครับสำหรับวันนี้ของเราเนี่ยนอกจากเชิญชวนให้ลองทำให้ลองกินแล้วนะครับยังเชิญชวนให้หารายได้เข้าครัวเรือนด้วยนะ <laughs> ด้วยการลองขายกันเลยดีกว่า
ขายความแปลก
ใช่เดี๋ยวนี้ตัวช่องทางในการขายมันค่อนข้างจะสะดวกขึ้นนะครับผมไม่ใช้คำว่าง่ายเพราะว่าจริงๆทำอะไรทุกอย่างมันไม่มีอะไรง่ายนะฮะมันต้องอาศัยความ
ค่ะ อืม
มุ่งมั่นตั้งใจการวางแผนที่ดีแล้วก็ต้องอาศัยความจริงใจในการทำด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคือที่พูดเรื่องความจริงใจเพราะว่าเพิ่งจะไม่นานมานี้เองนะครับได้ไปเห็น ในทางช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยเขาก็มีน้ำพริกเป็นน้ำพริกปลาทู
อืม
ที่ ทำสำเร็จแล้วแล้วก็ใส่ซองซีลสูญญากาศ
อืม ค่ะ
เป็นภาพที่เห็นชัดเจนหน้าตาเป็นมันจะออกเป็นแนวสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างที่เราเคยเห็นน่ะเพียงแต่ว่ามันแห้งเขาบอกว่าวิธีการก็คือที่ทำเป็นแบบนี้ก็คือว่าพร้อมกินวิธีการคือคุณมาถึงปุ๊บคุณตัดซองออกแล้วเติมน้ำร้อนในปริมาณที่กำหนด
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำพริกปลาทูหาพงหาผักกินสบายๆได้เลยก็คือเนื่องจากว่าแถว วัยรุ่นตอนปลายทั้งหลายพวกนี้ <laughs> มันมักจะหิวไม่ค่อยเป็นเวลานะอาจารย์แล้วพอยิ่งถ้ามันดันไปหิวเอาช่วงใกล้ๆใกล้ๆนอนอย่างเงี้ย
อืม อืม
กินเยอะก็ไม่ได้อีกกรดไหลย้อนอีก
ใช่
แล้วก็ <laughs> อาจารย์ตอบรับ
ต้องเลือกประเภทการกินด้วย
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นประมาณนี้คือกินผักน้ำพริกเนี่ยมันทำให้หายหิวได้แต่มันไม่มากจนถึงขั้นว่าจะกรดไหลย้อนมันก็ยังพอนอนสบายๆแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นซื้อมาติดเอาไว้ดีกว่าพอถึงเวลาถ้ามันหิวจัดจริงๆกินน้ำเข้าไปแค่ไหนก็ยังไม่พอเนี่ยก็ตัดอันนี้มาเทน้ำร้อนเข้าไปใส่มันน่าจะเจริญอาหารสำหรับวัยรุ่นตอนปลาย
อืม อืม ค่ะ
ปรากฏว่าสั่งซื้อไป สิ่งที่ได้กลับมาคือ ซองพริกแกงแดงกับปลาป่นแห้งๆ
หืม
<laughs> ซึ่งมันคนละเรื่องกันกับไอ้ตัว <laughs>
ที่
มันไม่
ที่
มันไม่ใช่น้ำ
ที่โฆษณาเลย
ใช่ฮะถึงได้บอกไงฮะว่าช่องทางอ่ะมันสะดวกแต่ว่ามันต้องมีความซื่อสัตย์จริงใจด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ของเราเองเนี่ยถ้าเราเคยประสบกับ ความไม่จริงใจของคนอื่นเราจะเข้าใจหัวอกตัวเราเองว่าตอนนั้นคุณมีความรู้สึกยังไง
อืม
คุณอย่าไปทำให้คนอื่นเขารู้สึก
เหมือนกับเรานะ
แบบกับคุณแบบนี้ <laughs> ใช่ฮะถึงแม้ว่าช่องทางมันจะสะดวกมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าถ้าเรายังคงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำของดีๆไปนะมันจะยิ่งกลายเป็นช่องทางที่ทำให้เราประสบความสำเร็จกันได้ง่ายเหมือนกับความสะดวกของมันเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเชิญชวนมาทดลองลองทำแล้วก็ถ้าใช้การได้ด้วยดีลองขายก็ได้นะ
ใช่ค่ะมา
<laughs> ไม่จำเป็นต้องไปเปิดขายหน้าร้านยกเว้นคุณมีหน้าร้านอยู่แล้วหรือว่าคุณมีพื้นที่อยู่แล้วแล้วคุณมีความเห็นว่าอุ๊ยตำรับที่เรานำมาบอกกันเนี่ยมันสะดวกจริงๆมันทำขายได้ง่ายๆจริงๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนหรือว่าใช้พื้นที่หรือไม่ต้องกลัวข้างบ้านจะกลิ่นแรงจนเขามาทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เมนูที่นำเสนอเป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
วันนี้เราจะเสนอเมนูที่ชื่อก็แปลกสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังทำได้นะมันจะกลายเป็นจุดขายที่น่าสนใจ นะคะเมนูที่เราจะคุยวันนี้คือแกงนอกหม้อ
มันก็หกหมดสิฮะอาจารย์ เอาไปแกง
<laughs> อยู่นอกหม้อแกงในกระทะแล้วกัน
เอาไปอยู่นอกหม้อมัน
มันก็ไม่ได้อยู่ในหม้อแล้ว
<laughs> ใช่แกงนอกหม้ออันนี้เป็นของทำปัจจุบันนี้หรือว่ามีมานานแล้วครับ
แกงนอกหม้อนี้ได้มีบันทึกอยู่ในตำราแม่ครัวหัวป่าแม่ครัวหัวป่า
ครับ
ของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีมานานแล้ว
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มี
ฮะ
แกงตัวนี้ซึ่งเป็นแกงพื้นบ้านที่แถบจังหวัดนครสวรรค์
ถ้าเป็นของพื้นบ้านก็แปลว่าชาวบ้านแบบนั้นโดยทั่วไปเนี่ยไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกแตกต่างอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็คงจะกินกันแบบโอ้โหถ้าไปแถว
กินกันเป็นปกติค่ะ
ถ้าไปแถวนั้นคงจะไปบ้านไหนก็ได้กิน
ได้กินค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้ใน ตำรับของเดิมจากแม่ครัวหัวป่าเนี่ย
ค่ะ
กับณปัจจุบันนี้ที่เขาทำกินกันอยู่ที่นครสวรรค์นี่ยังคงเหมือนเดิมอยู่ไหมครับอาจารย์ มีความเหมือนความต่างกันยังไงฮะ
คนละ ต่างกันโดยสิ้นเชิง
อุ้ย
ในเรื่องของหน้าตา
ครับ
ในเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้
ครับ
ในเรื่องของรสชาติ มันแตกต่างกันเลยไม่เหมือนกันเลย
ก็คือไม่เหมือนกันเลย <laughs>
มีความเหมือนอย่างเดียวคือกระบวนการของคำว่านอกหม้อ
อา แล้วก็ชื่อ
นะคะ ก็ชื่อว่าแกงนอกหม้อวิธีการก็คือแกทำให้สุกทำให้พร้อมรับประทานนอกหม้อ
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้าสมมุติเราพูดถึงแกงก็หมายเราก็จะนึกภาพออกว่าของทุกอย่างมันก็ลงอยู่ในหม้อต้มสุกแล้วก็ตักมารับประทาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าแกงตัวนี้ก็คือทำเครื่องทุกอย่างให้สุกทีละส่วนแล้วก็แยกใส่ภาชนะเอาไว้
ครับ
แล้วก็เวลาจะรับประทานค่อยเอาน้ำที่เป็นน้ำแกง
น้ำแกง
นะต้มให้เดือดแล้วก็เทราดลงไปใน ส่วนอื่นๆแล้วก็รับประทาน
ครับ ก็คือ ทำเสร็จข้างนอกหม้อไม่ได้ทำเสร็จในหม้อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กินกัน แบบนี้มันดูคล้ายๆกับว่าไม่ใช่ธรรมเนียมไทยไหมอาจารย์
ไม่ใช่เลย เพราะในตำราของท่านผู้หญิงเปลี่ยนก็ยัง
นะ
หรือในหลายๆข้อมูลนะคะก็บอกว่าคล้ายกับวิธีการรับประทานอาหารของจีน
อื
ที่มีการให้เติมน้ำซุปร้อนๆเข้าไปในชามเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานของร้อน
ม ครับ ครับ อืมผมว่าถ้ามองนึกภาพตามคุณผู้ฟังนึกภาพตามเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจนะที่อยู่สมมติว่ามาเสิร์ฟเราเข้าไปในร้านอาหารเนี่ยแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเขาก็เอา
เอาเครื่อง
ชามมาวางไว้ให้เราเนี่ยและในชามเนี่ยก็มีแต่เครื่องแห้งๆทั้งหลายแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าหากว่ามันเป็นน้ำแกงมาเลยเนี่ยบางทีเราต้องใช้ช้อนกวนขึ้นมาว่ามันมีอะไรเนาะในนี้
มันมีอะไรอยู่ในนั้นเออ
แต่นี่คือมันเห็นแล้วเลยว่ามันมี อะไรอ่ะเนื้อสัตว์นั้นโน้นนี้มันมีเครื่องปรุงนี้นั้นโน้นแล้วพอถึงเวลาจะกินขึ้นมาเขาก็เอาน้ำทุบเอา
เอาน้ำ มาเสิร์ฟ
น้ำซุปมาเทใส่แบบนี้นะครับแล้วไอ้วิธีการเอาน้ำซุปเทใส่เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวน้ำอ่ะมันร้อนได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะถ้าเกิดตักมาเป็นชามแล้วเนี่ยความร้อนมันหายไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจดีแต่ก็เหมือนอย่างที่ว่าแหละครับเหมือนไม่ใช่วิธีไทย
อืม อาจจะลดลง ค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังลองไปทำขาย
ครับ
มันน่าตื่นเต้นนะลูกค้าก็จะสนใจอุ๊ยนั่นคืออะไร
อืม เออ
ค่ะ
<laughs> ถ้าจะทำขายขึ้นมาคงต้องทำลักษณะแบบนี้คือถ้ามีหน้าร้านเนี่ยก็คือเสิร์ฟชามของแห้งไปก่อน <laughs> แล้วค่อยเอาน้ำไปเทใส่จะได้บอกเขาว่าเนี่ยคือแกงนอกหม้อเพราะมันเพิ่งมาเสร็จต่อหน้าคุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เสร็จในหม้อนะครับ
ถึงแม้ว่า Delivery ก็น่าจะทำได้นะคะคือแยกส่วนไปอะ
แยกไปอ่า
แยกให้ไปแล้วก็บอกลูกค้าว่าห้ามเอาเทผสมกันนะ
ครับ ฮะ
คุณต้องอุ่นทีละอย่าง
เออก็คืออาจจะอุ่นเฉพาะแค่ของเปียกอย่างเดียวทำให้มันเดือดแล้วมาเทใส่ของแห้งก็ได้เพราะว่า
ใช่
มันก็จะร้อนละ
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าเป็นตำรับดั้งเดิมแหมผมใช้คำว่าดั้งเดิมจะได้ไหมล่ะเพราะอาจารย์บอกว่ามันแตกต่างกันสิ้นเชิงเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนดั้งเดิม
อืม
<laughs> เออ
ใช่
ถ้าเป็นตำรับ
ไม่รู้เหมือนกัน
จากตำราแม่ครัวหัวป่าเออเป็นยังไงครับ
อ่า สันนิษฐานกันว่าด้วยตำราจากแม่ครัวหัวป่าเนี่ยก็คงจะเป็นเนื่องจากว่าแม่ครัวหัวป่าท่านผู้หญิงเปลี่ยนน่ะเคยทำงานอยู่ในบ้านของฝรั่ง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของเมนูอาหารหรือการชั่งตวงวัดก็ใช้จากประสบการณ์นั้น
อืม
น้ำแกงหรืออะไรเนี่ยมักจะสไตล์ออกมาเหมือนกับเป็นน้ำซุป
ครับ
มากกว่าความเป็นแกงกะทิ
อ๋อ ก็มีความเป็นไปได้นะครับตามสภาพแวดล้อมตามประสบการณ์ชีวิต
นะคะ ใช่ค่ะก็เลยออกมาว่าตำราของแม่ครัวหัวป่าเนี่ยนะคะท่านบอกว่า
ฮะ
เนื้อสัตว์ที่เอามาใช้ก็คือกุ้งสดเอามาต้ม
ครับ
ปอกเปลือกทำความสะอาดแล้วก็เอาเนื้อกุ้งเนี่ยมาต้ม
ครับ
เสร็จก็ใส่ภาชนะไว้
ครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นปลาแห้งกับปลาสลิดแห้ง
ครับ ปลาอะปลาสลิดแห้ง
ปลาช่อนแห้ง
อันหนึ่งแล้วปลาอ๋อปลาช่อน
ค่ะ
แห้งกับปลาสลิดแห้งครับ
ค่ะปลาช่อนแห้งกับปลาสลิดแห้งเอาไปปิ้งให้สุก
ครับ
ปิ้งให้สุกก็แกะเอามาแต่เนื้อ
ครับ
บีบให้เป็นชิ้นเล็กๆก็ใส่ลงไปรวมกับกุ้ง
อืม ซึ่งอันนี้มันก็จะได้รสชาติที่แตกต่างกันของปลาช่อนกับปลาสลิดชัดเจนครับ
ค่ะ ผักเราก็จะนิยมใช้แตงกวาปอกฝานเอาแต่เนื้อไม่เอาไส้
อืมครับ
นะคะ มะม่วงดิบซอย
ครับ
ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มีการบันทึกไว้ชัดเจนแต่ว่าจากการค้นคว้ามีทั้งการระบุว่าใส่ลงไปในชามเลย
ครับ
กับเอามากินเป็นเครื่องแหนม
อืมเพราะว่าจริงๆมันก็ดูเหมือนเป็นของมะแหนมได้ทั้งคู่เลยทั้งแตงกวาทั้งมะม่วง
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
โรยด้วยใบผักชีพริกชี้ฟ้า หั่น ปรุงรสด้วยกระเทียมดองซอยและน้ำกระเทียมดอง
อืม กระเทียมดองดูจีนจีน
ไปจีนไปแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
น้ำปลา
ครับ
น้ำมะนาว
อืมก็ออกแนวต้มยำต้มยำน้ำใสที่ใส่น้ำกระเทียมดอง
คล้ายๆต้มยำ ใช่ค่ะที่จะมีความหวานหน่อยๆจากกระเทียมดอง
<laughs> ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้นรสชาติมันน่าจะออกมาเป็น3รสเลย
ที่อาจารย์บอกว่าปรุงรสทั้งหลายแหละเนี่ยก็คือกับตัวชามแห้งที่อยู่ข้างนอกกับตัวกุ้งตัวปลาแห้งเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วมันไม่มีน้ำมันเป็นแห้งๆแล้วเราจะปรุงคือใส่เครื่องปรุงไปแล้วมันก็
ก็คิดว่าเหมือน ใส่เครื่องกำลังคิดว่ามันน่าจะเหมือนเวลาเราเห็นแกกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ครับ
แม่ค้าก็จะเป็นไงคะลวกเส้นมาหยิบเครื่องใส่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 เสร็จก็เหยาะน้ำปลาใส่พริกป่นใส่ถั่วใส่น้ำส้มลงไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตักน้ำซุปเทราดลงมา
อาหรืออีกทีหนึ่งก็คุณผู้ฟังลองนึกต้มยำที่เขาบอกว่าเป็นต้มยำโบราณเขาก็จะลวกทั้งหลายที่อาจารย์ว่าเนี่ยใส่ไว้ในชาม
อืม อ่า
วางพักไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาอีกชามหนึ่งเนี่ยมาใส่ถั่วใส่พริกใส่บีบน้ำอะไรต่าง
ใส่อะไรเนี่ยนะแล้วก็เอาน้ำ
แล้วก็เอาน้ำซุปขึ้นมาแล้วก็
ใส่ คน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 แล้วก็เทละ
คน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 ให้มันละลายแล้วไปเทแบบนี้อ๋อลักษณะเนี่ยถึงได้ว่ามันออกแนวธรรมเนียมจีนก็อันเนี้ยคุ้นตาที่สุด
อ่า นะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ส่วนน้ำ
อืม
ก็ใช้อันนั้นทุกอย่างมีอยู่ในชาม
ครับ
พร้อมรับประทานอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนน้ำก็คือน้ำที่ต้มกุ้งเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
เอามาต้มให้เดือด
ครับ
แล้วก็เทราดลงไปใน
อืม
เนื้อสัตว์เลยเครื่องปรุงที่เรา
ในชามนั้นก็คือ
ในชามนั้น
ทำสำเร็จนอกหม้อ
ค่ะ
นะฮะถ้าพร้อมกินเนี่ยอยู่นอกหม้อไม่ใช่ทำเสร็จในหม้อแล้วตักออกมาทั้งหมดทีนี้
อ่ะ
คงจะไม่สามารถชิมรสได้ในตอนแรกตอนที่ยังอยู่ตอนที่ยังไม่ได้ใส่น้ำซุปเพราะว่ามันจะเป็นรสชาติเข้มข้นมากแล้วมันก็เป็นแต่รสของเครื่องปรุงอย่างเดียวเนื่องจากมันยังไม่มีน้ำฮะต้องรอใส่น้ำแกงเข้าไปก่อน
ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมตามอัธยาศัยจากตรงนั้นรสชาติเขาบอกว่ามี3รส
ครับ
มีทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งหวาน
แต่ไม่มีเผ็ด
เผ็ดมีจากพริกซอยอย่างเดียว
ครับถ้าไม่ได้ตักกินเข้าไปก็ไม่เผ็ด
คือ ก็ไม่เผ็ด
หน้าตามันจะออกเป็นแกงน้ำใสๆนะครับอันนี้คือจากตำรับ
ค่ะ จากบันทึก
ในบันทึกของแม่ครัวหัวป่าทีนี้ถ้าเป็นของพื้นบ้านที่นครสวรรค์ที่อาจารย์บอกมามีประสบการณ์หน้าตาแกงเป็นยังไงครับ
ค่ะ คือแกงของที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไปเห็นคนทำ
ฮะ
แล้วก็ไม่เขา บังเอิญเพื่อนบ้าน เป็นคนนครสวรรค์ พอเพื่อนบ้านเป็นคนนครสวรรค์ปั๊บเนี่ยวันหนึ่งเขาก็เอาแกงนอกหม้อเนี่ยเขาเอามาให้กิน
ครับ
เขาบอกชิม
อืม
น้องสาวเขาทำอร่อยมาก
ฮะ
เขาก็ส่งมาให้เราชิม
ครับ
หน้าตาที่ภาพที่เห็นน่ะคล้ายๆแกงคั่วเป็นแกงกะทิ
ครับอะ
มี น้ำแต่ว่าน้ำกะทิเนี่ยไม่ได้แดงมาก
ฮะ ครับ
นะคะแต่มีพริกแห้งบี้โรยมาข้างหน้าเหมือนต้มข่าไก่
คือมันจะแตกต่างสุดขั้วเลยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะออกมาเป็นต้มยำน้ำใส
ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นแกงกะทิแบบ <laughs> ก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าน้ำมันน้อย
ต้มยำน้ำข้น <laughs> น้ำน้อยค่ะ
ฮะแล้วถ้าเป็นต้มยำก็อ๋อก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีพริกแห้ง
บี้โรยข้างหน้า
บี้ลงมาก็เป็นไปได้นะครับ
แล้วก็เนื้อสัตว์จะใช้มีเนื้อไก่เครื่องในไก่เลือดไก่
ก็คือไม่ได้มีกุ้งมีปลามาเกี่ยวข้องด้วยเลยเอ๊ะอย่างนี้เขาบอกอาจารย์ไหมครับว่าทำยังไง
ไม่มีเลย เขาบอกว่าวิธีการเนี่ยให้เอา หอมกระเทียมข่าตะไคร้4อย่างเนี่ยนะคะลงกระทะคั่วคั่วทีละอย่างเพราะมันสุกไม่เท่ากันนะคะสัดส่วนพอๆกันทั้ง4อย่างนี้
ครับ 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 ฮะ
นะคะคั่วให้หอมคั่วให้หอมเสร็จก็ลงครกโขลก
ครับ
ลงครกโขลกเสร็จเรียบร้อยก็เอาน้ำกะทิขึ้นตั้ง กะทินี่ผสมเลยนะคะทั้งหัวกะทิหางกะทิทั้งหมดเลยเอาน้ำกะทิขึ้นตั้งแล้วก็เอาที่เราตำเนี่ย
ครับ
ลงไปต้มในน้ำกะทิ
อืม
ให้เดือดพอเดือดเสร็จเรียบร้อยก็เอาเนื้อไก่เครื่องในไก่
ฮะ
เลือดไก่ลงไปต้มในน้ำกะทิ
นั่นด้วย
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นเสร็จในหม้อแล้วสิฮะอาจารย์
ต้มในน้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยเขาก็ยก เอาขึ้น
อ๋อ เอาออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ดี
เปล่า เอาออกมาอยู่ข้างนอก
อ่าครับ
เอาแต่เอาเนื้อไก่เนี่ยขึ้นมาซึ่งมันอาจจะติดไอ้เครื่องไอ้ในนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไร ได้แต่มาใส่ในชามไว้แห้ง
นะคะพออันนั้น มันโขลกมันก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับ
เอาใส่ในชามไว้แห้งๆเสร็จเรียบร้อยเขาก็ ปรุงน้ำกะทิตรงนั้น
ปรุงรส
ปรุงรสค่ะ
ครับ
ปรุงรสความเผ็ดด้วยพริกป่น
อืม
นะคะปรุงรสความหอมด้วยข้าวคั่ว
ครับข้าวคั่ว
มัน
<laughs> ตกลงทำลาบ
ทำให้ เหมือนลาบเลยมันก็ทำให้น้ำอ่ะมันข้นขึ้นแล้วก็มีความหอมของข้าวคั่ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีความเผ็ดจากพริกป่นนะคะ
อืม
มีความเปรี้ยวจากมะขามเปียก
อืมก็ต่างกันอีกเพราะตอนนั้นอันนั้นใช้มะขาม
มี ใช้มะนาว
ใช้มะนาว ครับ
อันนี้ใช้มะขามเปียก
อืม
ปรุงหวานด้วยน้ำตาลทราย
ครับ
นะคะแล้วก็ เมื่อกี้ตอนที่คั่วเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาพริกขี้หนูแดงคั่วไปด้วย
พริกขี้หนูแดงอันนี้พริกแห้งพริกสดอ๋อพริกแห้งครับ
แห้ง พริกแห้งคั่วไว้แล้วก็เอามาบี้ให้แตกไม่ตำนะคะแค่เอามาบี้ให้แตกแบ่งเอามาส่วนหนึ่งใส่ลงไปในน้ำซุป
ครับ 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 อืม
ในน้ำกะทิ
ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะของน้ำกะทิเนี่ยก็จะเป็นสีแดงอ่อนๆเพราะมันแดงเฉพาะจากพริกป่น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ ข้นๆ
เพราะมันเป็นกะทิ ครับ
แล้วก็ รวมถึงมีข้าวคั่วมันก็เลยพองๆมันก็ทำให้น้ำข้น
อืม ครับ
ขึ้นมาอีก
ครับ
พอปรุงแล้วก็ปรุงรสให้ได้รสที่ต้องการ
ครับ
เขาบอกว่ารสเนี่ยจะต้องเปรี้ยวหวานนำ แล้วก็เค็มตาม
อืม ครับ
หลังจากปรุงรสได้เสร็จเรียบร้อยเวลาจะรับประทานเขาก็ตักไก่ใส่ชาม
ครับ
แล้วก็เอาน้ำเนี่ย ราด
ครับ
ลงไป
ครับ
เป็นอันเสร็จรับประทานได้
ซึ่งตอนนี้เราก็จะออกมาเป็นแกงข้นๆหน่อยหนึ่งในขณะที่อันแรกเนี่ยจะเป็นแกงใสๆอันหนึ่งแต่ที่เราบอกว่าเราจะชวนคุณผู้ฟังทำขายกันเนี่ยผมว่าเอาตาม ต้องรสนิยมเลยว่าอยากได้แบบไหนอยากทำแบบไหนเรามีตำรับต่างๆมาแจ้งกันแบบนี้แต่ขอให้คงคอนเซปต์หนึ่งอย่างไว้เท่านั้นก็คือ
ทำให้สุกนอกหม้อ
นอกหม้อคือต้องสุกต้องสำเร็จอยู่นอกหม้อเราถึงจะสามารถไปตั้งชื่อมันได้ว่าแกงนอกหม้อไม่งั้นไม่มีใครเขาเชื่อ
แกงนอกหม้อ ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเล่าสู่กันฟังคือที่ เพื่อนบ้านที่เอามาให้ชิมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแต่ละบ้านก็แกงไม่เหมือนกัน
ครับ หมายถึงที่นครสวรรค์เอง
ใช่ค่ะแต่ละอำเภอแต่ละท้องที่ก็จะทำแตกต่างกันออกไป
อา ครับ
แต่ รสชาติก็มีความแตกต่างก็เลยถามเขาคือพอเราอ่านเรื่องของมีกระเทียมดองไหมเขาบอกในบางอำเภอเขาก็ใส่
อา ครับงั้นผมว่านี่แหละมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท้องถิ่นน่ะมีข้าวของมีวัตถุดิบอะไรครับเพราะว่าถ้าบางที่มีกระเทียมดองก็ใส่กระเทียมดองถ้าไม่มีกระเทียมดองก็ไปใส่อย่างอื่นเสียหรือว่าเนื้อสัตว์ของเขาสะดวกแบบไหนหรือว่าคน
มีทั้งไก่มีทั้งหมูมีทั้งปลา
คนกิน อาเขาชอบแบบไหนเขาก็สามารถจะทำได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยคงคอนเซปต์อย่างเดียวเลยนะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะทำขายก็คือว่าคงคอนเซปต์เรื่องของการทำให้เสร็จนอกหม้อ
นอกหม้อค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าขายหน้าร้านเราบอกไปแล้วว่า มันมีเสน่ห์มากถ้าทำทุกอย่างตั้งชามเอาไว้ให้เขาเห็นของแห้งๆเนี่ยแล้วถึงเวลาก็เอาน้ำแกงมาเทใส่เขาก็รู้แล้วว่าแกงนอกหม้อแต่ถ้าหากว่าเป็นขายส่งกลับบ้านล่ะอาจารย์
ก็แยกไงคะ
ฮะ
แยกน้ำแกง
ครับ
แล้วก็แยกเนื้อสัตว์
อืม
แยกเสิร์ฟไปแล้วก็ต้องบอกลูกค้าว่าเวลารับประทานควรจะทำยังไง
ก็คือให้ข้อมูลต่างๆ แล้วตัวคุณเองที่ทำขายเนี่ยถ้ามีข้อมูลปูมประวัติวิธีการต่างๆ แล้วก็บอกไปด้วยนะครับถึงความแตกต่างว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เผื่อที่ว่าถ้าลูกค้าคุณอยากจะลอง สมมุติว่าวันนี้คุณทำแบบกะทิ ลูกค้าอยากจะลองแบบน้ำใสดูก็ ทำได้
ทำได้
มันไม่ยากเย็นอะไรเลย มันสามารถทำเตรียมเอาไว้ได้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับเนื้อสัตว์ที่คุณเลือกมาปรุง
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าอยากจะให้มีความแปลกมีความ
อืม
แตกต่างนะคะอาจจะเป็นทะเล
อา
แกงทะเลนอกหม้อ
ฮะ ครับ
ก็ถามลูกค้าเลยคุณต้องการแบบน้ำใสหรือเป็นแกงกะท
น้ำข้น
ิ
ครับครับ ก็ดี ผมว่าน่าจะทำให้ขายกันได้คล่องขึ้นสมกับคอนเซปต์ของรายการเรา
<laughs>
<laughs> ลองดูนะครับ ลองดูขอให้ประสบความสำเร็จกันครับ พัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องเมนูแกงนอกหม้อวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ